สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ไต้หวันประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคมกับผมวิรทัศน์ศรีสมบัติครับ คุณผู้ชมครับ พิธีสาบานตนเข้ารับตำแหน่งของประธานาธิบดีและรองประธานาธิบดีไต้หวัน จะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมที่จะถึงนี้นะครับ และในวันนี้ครับ นายกรัฐมนตรีเฉินเจี้ยนเหรินนั้น ก็ได้นำคณะรัฐมนตรีประกาศลาออกจากตำแหน่ง หลังทำหน้าที่ประธานในการประชุมสภาบริหารเป็นครั้งสุดท้าย นายกรัฐมนตรีเฉินเจี้ยนเหรินและคณะรัฐมนตรีร่วมกันถ่ายภาพพร้อมชูสัญลักษณ์กดไลค์เพื่อเป็นการอำลาตำแหน่ง วันนี้สภาบริหารอนุมัติการลาออกของคณะรัฐมนตรีชุดเดิม พร้อมยื่นขอคำอนุมัติลาออกจากประธานาธิบดีไช่อิงเหวินโดยมีกำหนดการสิ้นสุดภาระหน้าที่ในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม ซึ่งก่อนหน้านี้เป็นเพียงการรักษาการเท่านั้นขณะที่พิธีสาบานตนเข้ารับตำแหน่งของประธานาธิบดีและรองประธานาธิบดีไต้หวันสมัยที่ สิบหก กำลังจะมาถึง สำนักงานกิจการไต้หวันของจีนได้ลิสต์รายชื่อคว่ำบาตรนักวิจารณ์ทางการเมืองชื่อดังของไต้หวันรวม ห้า คน ด้านนายเจิ้งเหวินชั่นรองนายกรัฐมนตรีและว่าที่ประธานมูลนิธิการติดต่อแลกเปลี่ยนระหว่างสองฝั่งช่องแคบไต้หวันเปิดเผยว่าการกระทำดังกล่าวจะบ่อนทำลายปฏิสัมพันธ์ระหว่างสองฝั่งช่องแคบซึ่งไม่เป็นผลดีต่อทั้งสองฝ่ายอย่างแน่นอนหลังพิธีสาบานตนครั้งนี้ความสัมพันธ์ระหว่างสองฝั่งช่องแคบจะดำเนินไปอย่างไรเป็นที่น่าจับตา หลังจากที่ Nymphia วินนะครับคว้าแชมป์ในรายการ RuPaul Drag Race ได้ไม่นาน ล่าสุดเมื่อวานนี้ครับ Nymphia ได้รับเชิญไปแสดงอย่างทำเนียบประธานาธิบดีไต้หวันด้วยนะครับ ประธานาธิบดีไช่อิงเหวินนะครับได้กล่าวยกย่องความกล้าหาญของเธอ พร้อมทั้งเผยนะครับว่า Nymphia นั้นจะเป็นแรงบันดาลใจให้เยาวชนไต้หวันได้กล้าที่จะเป็นตัวของตัวเอง
ขณะที่ดนตรีบรรเลง Nymphia วิน แดรกควีนชาวไต้หวันที่สวมชุดการแสดงสีเหลืองสดใสอันเป็นเอกลักษณ์ของเธอ ได้ปรากฏตัวอย่างน่าทึ่งที่ทำเนียบ ทำให้เกิดเสียงกรี๊ดดังลั่น ประธานาธิบดีไช่อิงเหวินก็ปรบมือตามจังหวะ ชื่นชมการตีลังกาและฉีกขาของ Nymphia วิน เป็นทักษะการเต้นที่ยอดเยี่ยม Nymphia วินเพิ่งคว้าแชมป์รายการ RuPaul Drag Race ของอเมริกา เธอเป็นชาวไต้หวันคนแรกที่คว้าแชมป์มาได้ นอกจากนี้วันนั้นยังเป็นวันความเท่าเทียมทางเพศในไต้หวัน เพื่อรำลึกถึงเด็กชายกุหลาบเย่หยงจื้อ จึงมีความหมายอย่างยิ่ง
在华丽演出的背后，其实是一场反抗，反抗社会的歧视，反抗异样的眼光。我要谢谢各位皇后，展现无所谓的美丽。
ต้องขอบคุณแผ่นดินเกิดไต้หวันที่ทำให้เธอเติบโต Nymphia วินอดไม่ได้ที่จะสำนึก เธอยังชี้ให้เห็นเป็นพิเศษว่าแรงบันดาลใจในการออกแบบเสื้อผ้าของเธอมาจากดอกบัวสีเหลือง ซึ่งเป็นสายพันธุ์พิเศษที่เป็นเอกลักษณ์ของไต้หวัน
它需要非常多的泥巴才能长得漂亮。那我觉得我们台湾也有很多政治困难，也有很多生长在污泥当中的事情，人们有你的榜样，可以展现出我们的美貌。
ในครั้งต่อไป Nymphia วินจะปรากฏตัวที่ไต้หวันพาวิเลียนในงาน Cultural Olympic ในกรุงปารีสเพื่อให้โลกได้ประจักษ์ถึงความหลากหลายและความเป็นมิตรของไต้หวัน
สำนักงานประกันสุขภาพเปิดเผยนะครับว่าปัจจุบันค่าเบี้ยประกันสำหรับผู้มีรายได้เสริมในระบบประกันสุขภาพรุ่นที่สองนั้นต่ำกว่าเบี้ยประกันสุขภาพทั่วไปครับดังนั้นนะครับตามหลักความยุติธรรมแล้วจึงควรมีการปรับขึ้นโดยจะมีการหารือหลังจากที่มีการจัดตั้งรัฐบาลชุดใหม่ซึ่งอาจจะสร้างความไม่พอใจให้แก่ประชาชนจำนวนไม่น้อย
ด้วยอัตราการเกิดที่ลดลงและการมีสังคมสูงอายุทำให้ค่ารักษาพยาบาลในระบบประกันสุขภาพเพิ่มขึ้นทุกปี ส่งผลให้การเงินด้านประกันสุขภาพมีความตึงตัว เพื่อขยายสภาพคล่องสำนักงานประกันกำลังพิจารณาเพิ่มอัตราเบี้ยประกันภัยเสริม เช่น เจ้าของหุ้นที่มีรายได้เงินปันผลสูงจะจ่ายเบี้ยประกันเพิ่มเติมเล็กน้อย
不太赞成欸，因为这个算是我自己的一些小额投资。
สำนักงานประกันสุขภาพแห่งชาติระบุว่ารายได้เสริมของปีที่แล้วมีมูลค่ารวม เจ็ดสิบเอ็ดจุดแปด พันล้านเหรียญไต้หวัน เงื่อนไขที่ต้องเสียภาษีมี หก ประเภทหลักได้แก่ โบนัสที่สูง รายได้จากอาชีพเสริม รายได้ประเภทประกอบการเงินปันผล ดอกเบี้ย และรายได้จากค่าเช่า เมื่อเกิน สองหมื่น เหรียญไต้หวันจะมีการเรียกเก็บเบี้ยประกันเสริม สองจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และอัตราดังกล่าวจะเพิ่มขึ้นในอนาคต
薪资所得者，他应该一共是缴五点一七的费率啊，但是在股利的部分是只有two percent，好，所以如果是以相同收入，应该要有相同的健保费的这个收取。
ฉือชงเหลียงเน้นย้ำว่าอัตราเบี้ยประกันสุขภาพและอัตราเบี้ยประกันเสริมในปัจจุบันส่งผลให้การเก็บภาษีไม่เป็นธรรม เพื่อความยุติธรรมอัตราเบี้ยประกันเสริมจะตรวจสอบอีกครั้งหลังจากที่รัฐบาลชุดใหม่เข้ารับตำแหน่งในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนี้
ล่าสุดนะครับแก๊งมิจฉาชีพไต้หวันได้แผ่อิทธิพลลุกลามไปยังประเทศญี่ปุ่นครับเมื่อตำรวจญี่ปุ่นนั้นจับกุมมิจฉาชีพชาวไต้หวันได้หลายเมืองครับหลังสอบสวนเพิ่มเติมนะครับก็พบว่ามิจฉาชีพเหล่านี้ได้รับคำสั่งจากหัวหน้าที่อยู่ในไต้หวันร่วมมือกับองค์กรผิดกฎหมายในประเทศญี่ปุ่นปลอมตัวเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจหลอกลวงผู้สูงอายุในพื้นที่ปัจจุบันนะครับตำรวจสามารถจับกุมผู้ต้องสงสัยได้ทั้งหมดสิบคนแล้ว ตำรวจผนึกกำลังบุกทลายแหล่งกบดานมิจฉาชีพในไต้หวันพร้อมจับกลุ่มผู้ต้องหาได้ห้าคนขณะเดียวกันที่ญี่ปุ่นก็สามารถจับกลุ่มมิจฉาชีพชาวไต้หวันได้อีกห้าคนด้วยตำรวจไต้หวันได้รับแจ้งจากตำรวจญี่ปุ่นว่ามีการจับกลุ่มมิจฉาชีพชาวไต้หวันที่รับจ้างถอนเงินได้ในหลายเมืองเช่นโตเกียวและโอซาก้าซึ่งคนร้ายปลอมตัวเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจหลอกลวงผู้สูงอายุโดยมีหัวหน้าชักใยจากไต้หวันหัวหน้าแก๊งจะส่งคนไปยังประเทศญี่ปุ่นเพื่อถอนเงินที่หลอกลวงมาได้และให้เงิน สามเปอร์เซ็นต์ เป็นค่าตอบแทนเบื้องต้นพบผู้เสียหายชาวญี่ปุ่นไม่ต่ำกว่า สามสิบ คนรวมมูลค่าความเสียหาย สองร้อย ล้านเยน เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับบุ้งเนติพรหรือว่าบุ้งทะลุวังผู้ต้องหาคดีหมิ่นพระบรมเดชานุภาพได้เสียชีวิตลงแล้วในเรือนจำหลังอดอาหารประท้วงนานกว่า หนึ่งร้อย วันเหตุการณ์ดังกล่าวนี้ครับก่อให้เกิดการตั้งคำถามเกี่ยวกับกฎหมายมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ขึ้น
นักเคลื่อนไหวทางการเมืองร่วมกันจุดเทียนเพื่อไว้อาลัยให้กับการเสียชีวิตของเนติพร เสน่ห์สังคม นักเคลื่อนไหวทางการเมืองจากกลุ่มต่อต้านสถาบันพระมหากษัตริย์ในประเทศไทย อดอาหารประท้วงนับตั้งแต่เธอถูกจับกุมและจำคุกเมื่อเดือนมกราคม เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม มีรายงานว่าเธอเสียชีวิตด้วยภาวะหัวใจหยุดเต้นในเรือนจำ และกลายเป็นคนแรกของไทยในกลุ่มผู้ต่อต้านที่เสียชีวิตจากการอดอาหารประท้วง
เราต้องตายกันอีกกี่คนหรอคุณถึงจะฟังเราบ้าง
บุ้งวัย ยี่สิบแปด ปีเป็นลูกสาวของผู้พิพากษา โดยเธอถูกจับกุมเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคมปีนี้ และถูกตั้งข้อหา เจ็ด กระทง ในจำนวนนี้เป็นหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ สอง กระทง ตามมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ซึ่งแต่ละกระทงมีความผิดร้ายแรงที่สุดจำคุก สิบห้า ปี เธอประกาศเริ่มการประท้วงอดอาหารในวันต่อมา โดยเรียกร้องให้มีการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมของไทย และยุติการจำคุกนักเคลื่อนไหวทางการเมือง แม้ว่ากรมราชทัณฑ์ของไทยจะอ้างว่าบุ้งกลับมาทานอาหารอีกครั้งในวันที่ สี่ เมษายน ศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนระบุว่า เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน บุ้งยังคงอดอาหารประท้วง รวมเวลาทั้งสิ้น หนึ่งร้อยแปด วัน ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีผู้ถูกดำเนินคดีในข้อหาหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบสอง ราย ปีนี้มีคนถูกตัดสินจำคุก ห้าสิบ ปี ซึ่งเป็นโทษจำคุกที่สูงสุดสำหรับคดีหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ
ขอบคุณที่รับชม PTS Focus ไต้หวันในวันนี้นะครับ เราจะลาคุณผู้ชมไปด้วยภาพของลูกเสือที่เยอรมนี แล้วอย่าลืมติดตามรับชมได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ในเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ